วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพระกฐินต้นคือการที่พระมหากษัตริย์มีพระราชประสงค์ในการเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดใดวัดหนึ่งหากเป็นวัดราชจะเรียกว่าพระกฐินต้น สำหรับวัดหนองป่าพงเป็นวัดราชเป็นวัดป่าสายวิปัสสนากรรมฐานพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตจัดตั้งโดยพระโพธิญาณเถรหรือหลวงปู่ชาสุภัทโทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อฝึกฝนอบรมพระสงฆ์และสามเณรผู้มุ่งสู่ความพ้นทุกข์เพื่อมรรคผลนิพพานตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพระโพธิญาณเถรได้กำหนดข้อวัดปฏิบัติของพระสงฆ์จากพระธรรมวินัยขึ้นเพื่อให้พระสงฆ์ยึดปฏิบัติจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกทั้งวางแนวทางการสร้างอุโบสถให้สร้างพอคุ้มแดดคุ้มฝนไม่ต้องมีเครื่องประดับให้สิ้นเปลืองสร้างให้เข้ากับธรรมชาติที่สุดเรียบง่ายแข็งแรงประหยัดพระสงฆ์ทำสังฆกรรมได้อย่างน้อยสองร้อยรูปไม่ควรมีช่อฟ้าใบระกาไม่ต้องมีผนังประตูหน้าต่างและฝนสาดไม่ถึง มีรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบไทยประยุกต์ร่วมสมัย ปัจจุบันมีพระราชภาวนาวิกรมเลี่ยมทิตธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สองของวัด โดยวัดนี้มีวัดสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมสามร้อยหกสิบเอ็ดสาขา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเจดีย์พระโพธิญาณเถรโดยตลอดเส้นทางมีคณะศิษยานุศิษย์จากวัดสาขาของวัดหนองป่าพงในจังหวัดต่างๆและประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน เมื่อเสด็จเข้าสู่เมื่อเสด็จเข้าเจดีย์พระโพธิญาณเถรทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะรูปเหมือนและอัฐิธาตุพระโพธิญาณเถรซึ่งศิษยานุศิษย์และผู้เลื่อมใสศรัทธาร่วมกันสร้างขึ้นบนบริเวณที่จัดงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพระโพธิญาณเถรเป็นรูปแบบเจดีย์ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมอีสานกับล้านช้างองค์เจดีย์เป็นบัวเหลี่ยมสีเหลืองทองตั้งอยู่บนฐานกลมมีบันไดทางขึ้นและทางเข้าสี่ทิศตรงใจกลางสถูปเจดีย์มีเจดีย์แก้วยอดเงินบรรจุอัฐิพระโพธิญาณเถร ในโอกาสนี้พระสงฆ์ศิษยานุศิษย์พระโพธิญาณเถรจากทั่วโลกจำนวนห้าร้อยรูปเจริญชัยมงคลคาถา